สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องหัวปัก ชาแนล แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Payday กันนะครับผม เกม Payday เนี่ยมันเป็นเกมจำลองการปล้นนะครับ เดี๋ยวจะลองไปปล้นดู อันดับแรกเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน เผื่อจะได้ไป stealth กับเขาบ้าง ใส่เกราะเบาไปหน่อยแล้วกัน โอ้โห น่าจะโอเคอยู่ ตรงนี้คือถ้ายิ่งเยอะเนี่ย คือเขาจะจับได้ว่าเราเป็นโจรนะสำหรับคนที่จะเล่นสาย stealth นะครับ มา let's go เดี๋ยวสำหรับวันนี้พี่ก็จะลองปล้นธนาคารดูนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะผ่านหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากละอันนี้เราจะมาปล้นธนาคารกัน
I'll come and bring hell if you need me.
นี่ ชมรมโจร เดี๋ยววางแผนกัน จะเข้าทางไหน ความจริงใส่หน้ากากแล้วเข้าไปปล้นเลยก็ได้นะ แต่ว่าเราจะไปแบบมีชั้นเชิงนิดนึง เราจะไม่รีบปล้นจนเกินไป ไม่น่าจะมีคนเห็น โอ้ยยามยามยามโอ้โห <laughs> อยากมีชั้นเชิง เดี๋ยว
No problems.
ตอบวอก่อน
Does anything exciting ever happen here at all?
โอ้โห ตอบวอไม่ทัน
Down!
เสียแผนเลยอะ
Shut up. Get down.
หมดกันอะกะว่าจะเข้ามาค่อยๆย่องเก็บไปทีละตัวนะ โอ้โห ลุงงี้ก็ใส่หน้ากากวิ่งเข้ามาเลยก็ได้ชั้นสอง เดี๋ยวตัวธนาคารอยู่ฝั่งนี้
On the ground! Down!
หมอบลงไป มัดให้หมด มัดตัวประกันไว้ ถ้าเรามัดตัวประกันเนี่ย ตำรวจจะเข้ายาก
I didn't say move.
เดี๋ยวต้องเจาะ เข้าห้องยามก่อน เจาะให้หมดเลย ไม่ได้เอาเลื่อยมาด้วยโหถ้าเอาเลื่อยมานี่สบาย เปิดไว้ งั้นแงะให้หมด โอ้ ประตูหลัง
It's a shield.
เนี่ยตำรวจเริ่มมาละ เฮ้ย เพื่อนไม่กลัวตัวประกันหน่อยเหรอ ตำรวจที่มีโล่นี่มันฆ่ายากอย่างนั้นนะ เดี๋ยว ซุ่มโป่ง โอ้ไม่ทัน โอ้โห เครื่องเจาะเสียอีก ไปเอาเลื่อยก่อน เข้ามาเข้ามา ติดตั้งติดตั้ง อุ๊ย ความจริงถ้าเราสเตลเข้ามาได้เนี่ยมันจะง่ายกว่านะ ง่ายกว่าบุกเข้ามาตรงๆเงี้ย แต่ไม่เป็นไร แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อ้อมหลังสิ เดี๋ยวให้คุ้มกันตรงนี้คนหนึ่งอ่ะ มานี่
Still!
The police are retreating.
เราสั่งบอทให้มันช่วยมาคุ้มกันตรงจุดต่างๆได้นะ แต่มันไม่ยอมช่วยเราปล้นเลย มันยิงเป็นอย่างเดียว มันนี่คนนึง
There's a shield, amigos!
30 วิละ ตำรวจก็โอ้โหมาไม่หยุดไม่หย่อนเลย โห นี่มาปล้นกันแบบหน้าด้านๆเลยนะเรา ประตูใกล้เปิดได้ละ หลบเหรอ1 วิ โหหลายชั้นอย่างวะเนี่ย
Jesus cocaine Christ!
มันหลายชั้นจัง โอ้ วิ่งวิ่ง
Run away, pendejos, or sangre will kill you!
แหมตี ลังกาตีลังกาเหรอ เล่นกับบอทก็โอเคนะแต่ว่าบอทมันไม่ช่วยเราเท่าไหร่อ่ะมันช่วยยิงอย่างเดียวนะแต่มันไม่ช่วยปล้นอ่ะ30 วิ เรามีคนมาช่วยละ โห error อีก
Hijo de la chingada! It's really jammed. Yeah, we need to get it working again!
โอ้ยอย่างนี้เขาสบายเลยเขาเอาเลื่อยมา ถ้าไม่มีคนเอาเลื่อยมานี่คือต้องมางัดทีละตู้เลยนะ บอกเลยว่างัดกันตาเหลือกเลยอะ อันนี้สบายหน่อย ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเป็นคนขโมยเงินใส่ถุงแล้วกันเนาะ จะได้แบ่งงานกัน ต้องทำงานกันเป็นทีม ได้คนเอาเลื่อยมาก็สบายนะ เร็วอยู่ โอ้ กระสุนหมด เติมกระสุนให้เขา
I got ammo over here!
คนเล่นสายเลื่อยเนี่ยต้องให้คนมาเติมกระสุนให้นะ เพราะว่าใบเลื่อยเขาชอบหัก โอเค ขนกระเป๋ามากองข้างนอกก่อน เฮ้ย คนนั้นไปไหนแล้ว คือเกมเนี้ยมันควรจะต้องมีเพื่อนมาเล่นด้วย มันจะได้ช่วยกันขนกระเป๋าไง อันนี้ขนคนเดียวก็เหนื่อยเหมือนกันนะ อีกอย่างถ้ามีผู้เล่นเนี่ยเขาจะมีเป็นสายเลย จะมีสายงัด ไอคนนั้นก็จะงัดเก่งไปเลย งัดแงะ หรือไม่ก็เป็นพวกสายเลื่อยอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็เป็นหน่วยเติมกระสุน บางภารกิจนี่ก็เล่นคนเดียวไม่ไหวเหมือนกันนะ ภารกิจยากมาก อันนี้ต้องทนขนกระเป๋าไปก่อน ต้องรอเพื่อนมาช่วย ไม่มีใครมาช่วยขนเลย ทีนี้เดี๋ยว หาวิธีก่อน เอ๊ะเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าต้องขนไปไว้ที่ไหน ทางไหนจะปลอดภัย sniper อีก โอ้เก็บมาก่อน เดี๋ยวหาเส้นทางก่อนว่าจะขนเส้นไหนดี โอ๊ยกระสุนมาหมดอะไรตรงนี้ โอ๊ย ไม่ไหวจะเคลียร์เพื่อนไปไหนของมันเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวละ ทางนี้ก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ โอ้โหเดี๋ยวเคลียร์ตำรวจกัน เส้นทางหนี เออละ
You stand! Follow me!
ต้องมาเคลียร์ถนนกัน พอเคลียร์ถนนก็ในธนาคารก็คนเยอะอีก มันต้องใช้คนเล่นอ่ะ ไม่งั้นขนของมันไม่ค่อยได้ ไอ้นั่นก็มาไอ้นี้อย่างเดียวเลยนะ
I took care of the sniper. I killed the sniper.
เออช่วยกันขนขึ้นรถหน่อย
Watch out! Sniper!
โอ้ยขนของขนของขนของ เสร็จละ โอ้ไม่เข้าอีกละ แรงหมดไง โอ เคใบสุดท้ายละ หนีดิ
That was wild, boys!
เรียบร้อย ผิดแผนไปนิดนึง แต่ก็ปล้นได้สำเร็จอยู่ เป็นเกมที่เล่นกับเพื่อนสนุกมากนะเกมนี้จะได้ช่วยกันทำงาน แต่ไม่รู้เรียกทำงานได้ไหมเพราะว่าเราเป็นโจร ทำงานเป็นทีมแล้วกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย